สวัสดีครับผมมิชูมิชิไททัน4ประตู
ครับ
ล้อหน้ามีเสียงเมื่อขึ้นลูกระนาด
ครับ
หน้าขวาเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ไอ้ ยัง อะไรเขาเรียกอะไรสองสามอย่างแล้วหายแต่ด้านซ้ายมาเป็นอีก
ครับ ครับ
ช่างขันด้านล่างไอ้ตัวยึดสปริง สองอันที่มันหลวมดีขึ้นหน่อยแต่ก็ยังเป็นอีกอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเสียงดังตอนขึ้นลูกระนาดแต่เวลาขับเป็นร้อยนี่ก็ไม่เป็นไม่สายไม่อะไรนะ
เสียงดังตอน อ๋อเข้าใจครับ
เสียงเฉพาะตอนขึ้นลูกระนาดเท่านั้น
คือเสียง
เสียงดังแปลก
เหล่านี้เป็นปัญหาที่เกิดจากช่วงล่าง นะครับ
ๆใช่
ไม่ว่าจะเป็นลูกหมากปีกนก นะครับหรือบูชต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งยางเบ้าโช้คหรือยางรองสปริง
อ่า
นะครับพวกนี้ต้องให้ช่างนะครับที่เขาซ่อมเนี่ยนั่งไปด้วยกับรถแล้วก็ไปทดสอบพร้อมกับท่านไปขับความเร็วสูงไม่เจอ
อืม นั่งแล้วนั่งแล้ว
ขับความเร็วสูงไม่เจอครับนะครับ
ไม่เจอ
แต่ถ้ารอบต่ำๆหรือว่ามีการเลี้ยวหรือขึ้นลูกระนาดหรือเลี้ยวหักเลี้ยวเนี่ยจะเจอนะครับอีกอันนึ
เฉพาะลูกระนาดใช่ใช่
งที่พบนะครับก็คือลั่นจากตัวลูกหมากในตัวลูกหมากเนี่ยมันไม่ได้แตกไม่ได้หลวมนะครับแต่จระบีมันแห้งครับในตัวลูกหมากอันนี้เคยเจอนะครับ
อื
อันที่สองก็คือ body ฉีก
ม
body ของตัวรถครับมันฉีกครับทำให้เกิดเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างที่เขามีความชำนาญเนี่ยนะครับเขาจะต้องไปทดสอบรถกับเจ้าของรถนะครับเคสนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าไม่เจอชิ้นส่วนที่มันเสียหายหนักๆแล้วต้องเปลี่ยนนะครับท่านอาจจะต้องทิ้งรถไว้เพื่อให้ช่างเขาหล่อลื่นตามจุดต่างๆนะครับที่เกิดเสียง
อืม อ๋อ
ไม่งั้นท่านจะเสียเวลาครับ
หล่อลื่นอาจจะหายใช่
ใช่ครับท่านต้องทิ้งรถหรือว่าให้เวลาช่างนะครับรับรองว่าเจอแน่นอนนะครับ
หล่อลื่นนี่ก็จะต้องใส่ตรงไหนบ้างไอ้ลูกปืนนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมลูกปืนไม่น่าเปลี่ยน
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวลูกปืนนี่จะเป็นลูกปืนสำเร็จนะครับ
เออ ใช่
ครับผมครับ
แสดงว่าให้หล่อลื่นก็น่าจะหายใส่จระบีหน่อย
ครับ ถูกต้องอาจจะระบีครับช่างเขาจะทราบครับท่านต้องเสียเวลาแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าหลังจากทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องทดสอบให้ท่านด้วยนะครับ
อ่าโอเค
โอเคครับ
ได้ขอบคุณครับ
ครับผมครับ